เขาเผาเรามาแล้วเผากรรมสิคร <ear> <expand> ับ so ด so so like ีค so ่ะได้เลยค่ะไนท์เลยครับไนท์ทำไมคะคุณเอ่อพอมีใครเคยได้ยินเขียนโดรละทำไมโดรละเจออะไรคะนี่ก็ดีเลยค่ะก็ไนท์เป็นคนที่ชอบร้องเพลงนี้ตลอดเวลานะฮะอยู่ก็โด้แนนไนทโชว์อะไรได้ไหมโดนะใช่ครับตลอดทางวันที่ไปพัทยาครับผมใช่ตั้งแต่พัทยายังกรุงเทพอ่ะโดนไม่หยุดเลยคไนท์น องร้องเพลงโดราให้พี่ชิวนฟังหน่อยได้ไหมคะขอแ่เต้นได้แล้ว,ลวแล้วกมา้่อไปโยนอีกแล้วอ่ะใจ่าหนาจาหนแล้วมไม่โยนกลับอ่ะขอจะไม่เบ้้องไงได้มาหัวใจหัวใ Khao la Hai sayangnya Hai sayangnya Khao la Do ra e man Do ra e man Do ra e Do ra e 走人，走人，走人。